จริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมันออกมาแม้จะดูสูงนะครับต้องถามก่อนว่าทำงานคุ้มเงินเดือนหรือเปล่า
โอเค เมื่อวาน
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับหนึ่ง
ค่ะ
สาระของมันก็คือปรับค่าตอบแทนรายเดือนและจ่ายค่าเสียโอกาสรายเดือนให้แก่ประธานและกรรมการในคณะกรรมการกสทช.ย่อจาก
อืม คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะ
ตกใจ
อืมค่าเสียโอกาสด้วยนะ
มีการจ่ายค่าเสียโอกาส
หลายคนก็งงตะลึงตึง
เราไปดูตารางแนบท้ายร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับดังว่า
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะ
เขามีการบอกรายละเอียดไส้ในวิธีคำนวณ
อย่างกรณีของประธานกสทช.เนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตนะช่องแรกนะซ้ายมือสุดนะ
ค่ะ
มีการจ่ายค่าตอบแทนแบบเหมาจ่ายรายเดือน
ประกอบด้วย
361,167 บาท
67 บาท
คำถามก็คือค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนที่ 360,000 นั้น
มาจาก4 รายการ
มาจากอะไร มันมาจากเงินเดือน 269,000 มาจาก
ค่ะ ผลประโยชน์อื่น
ผลประโยชน์ อื่น
67,000
67,250 มาจากค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ อืม ค่ะ
2,500 มาจากบำเหน็จตอบแทน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร
ค่ะ
อีก 22,417 บาทรวม4รายการเท่ากับ 361,167 บาทคือค่าตอบแทนเหมาจ่ายจ่ายแบบรายเดือนไม่แค่นั้นมีช่องที่2 ค่าเสียโอกาสเดือนละประธานกสทช.
ค่ะ ค่ะ 89,667 บาทเขามีสูตรคำนวณนะเขาบอกสูตรคำนวณแต่สรุปเป็นตัวเลขคือ
โอเค
89,667 บาทสำหรับประธานค่ะ
อยากรู้ว่าในเบื้องต้นนะนิ่มๆเลยนะที่เป็นเม็ดเงินนะประธานกสทช.ได้เท่าไหร่ 360,000 บวกด้วย 89,000 นี่แหละ
ใช่ค่ะ
กรรมการกสทช.ก็จะได้ค่าตอบแทนในรูปแบบอย่างนี้เช่นกันเราจะไปกันที่
ลดหลั่นไป ใช่ค่ะ เราจะไปกันที่คุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศานะคะเป็นอดีตกรรมการกสทช.นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณหมอฮะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ผมขอโฟกัสไปที่ค่าเสียโอกาสแล้วกันนะครับ
อืม
ไอ้ค่าเสียโอกาสเนี่ยเขาจ่ายให้กับกรรมการบอร์ดของกสทช.มานานแล้วเหรอครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหรอ
ครับ
หมายถึงเป็นรายการใหม่ของรอบนี้
ค่าเสียโอกาส กสทช.ไม่เคยจ่ายเพิ่งจะมาจ่ายกันในยุคนี้นี่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย มีได้ไงมันมายังไงไอ้ค่าเสียโอกาสนี่มายังไง
ที่มาที่ไปยังไงคะทำไมต้องมีค่าเสียโอกาสด้วยคะ
ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเรื่องเงินเดือนของกสทช.ค่าตอบแทนกสทช.เนี่ย เป็นอำนาจของครม.โดยหลักแล้วเนี่ยสำนักงานกสทช.จะเป็นผู้เสนอ
ห้า ห้า
ค่ะ
ห้า
โดยตรงเนี่ยไม่เกี่ยวกับบอร์ดก็คือสำนักงานต้องเป็นคนเสนอแต่สำนักงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็โดยอย่างที่เรารู้นะ
ห้า ห้า
ก็ต้องการเอาใจผู้มีอำนาจนั่นแหละก็คือเป็นกรรมการเนี่ย
อ๋
เอาใจบอร์ด
ก็เป็นผู้เหนือก็เป็นธรรมดาอันนี้เป็นธรรมชาติแต่คำถามคือปกติเนี่ยการเสนอเรื่องเข้าไปเนี่ยจะเข้าครม.เนี่ยมันต้องมีการกลั่นกรองขอความเห็น
อ ใช่
ในยุคผมเนี่ยก็จะขอความเห็นคณะกรรมการพิจารณาเงินเดือนแห่งชาติ
ครับ
ขอความเห็นสำนักงบขอความเห็นสภาพัฒน์อะไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนที่มาที่ไปก่อนตั้งแต่ยุคกสชดั้งเดิมเลยนะครับก่อนกสทชเนี่ย
อืม อืม
รวมๆแล้วเนี่ยกสทชเดิมเนี่ยได้เงินก็ประมาณ 400,000 เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
400,000
ก็คือเงินเดือนประมาณแสนกว่าๆแล้วก็มีเงินค่าตอบแทนย้อนหลังคือพอครบปีปุ๊บเนี่ยครม.จะให้เงินค่าตอบแทนย้อนหลังเดือนละ 300,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะรวมๆก็คือ
ห้า ห้าห้า ห้า
อืม
400,000 พอเป็นกสทชเนี่ยจำนวนมากขึ้นมันเป็น11คน
ห้า ห้า
ครม.เนี่ยก็เลยไปใช้อัตราเทียบเคียงกับกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ห้า
แล้วก็ออกมาที่ประมาณ 269,000 อย่างที่เรารู้กันนะครับ
ห้าห้าห้า
ตรงนั้นเนี่ยก็เห็นชัดนะครับว่าโอเคมันลดลง
โอเค
แต่พอมาชุดเนี้ย อันนี้อาจจะต้องดูว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ
ครับ
เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคงคิดว่าตัวเลขเงินโดยรวมแต่ละปีไม่เปลี่ยนแปลงมากถามว่าทำไมเพราะกรรมการเดิม11คนเหลือแค่ 7 ดังนั้นเนี่ยมันก็มาจัดสรรปันส่วนเพิ่มขึ้นได้สำนักงานก็ไปใส่ในส่วนของรายการต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นมาว่าจะใช้อะไรไหม
ครับ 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 ครับ
ดังนั้นก็ต้องแยกว่าอันที่หนึ่งอัตรารวมเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้สูงกว่ากสทชแต่สูงกว่ากสทชชุดแรกแน่นอน
โอเค
อืม
อันที่สองเนี่ย
ครับครับ
เดิมเนี่ยเทียบเคียงกับกรรมการกำกับกิจการพลังงานตอนนี้ไม่ทราบว่าเทียบเคียงกับใคร
ครับ ครับ
อันที่สามตัวรายการที่อาจจะตั้งคำถามคือเรื่องค่าเสียโอกาสเนี่ย
อืม
ครับ
จริงๆตรงเนี้ยพอให้มาแล้วปั๊บเนี่ยต้องตั้งคำถามกับทางผู้มีอำนาจก่อนว่า จะถือเป็นแนวทาง ของประเทศไหมในการให้กับองค์กรชุดอื่นด้วย
ครับ
เพราะถ้าใช่เนี่ยก็เป็นปัญหาผมยกตัวอย่างเนี่ยรัฐมนตรีมาเนี่ยก็ต้องขายหุ้นต้องหยุดทำกิจการกรรมการองค์กรอิสระกรรมการองค์กรมหาชนเนี่ยบางหน่วยงานมาปุ๊บก็ต้องห้ามทำโน้นห้ามทำนี่
อืม
ครับ
แล้วบอกเนี่ยจะใช้ค่าเสียโอกาสด้วยไหมถ้าใช่เนี่ยต่อไปก็เป็นภาระงบประมาณมหาศาล
โอ้
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเฉพาะหน่วยงานนี้เนี่ยก็ไปต้องพิจารณานะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่โดยรวมๆเนี่ยเข้าใจว่าสำนักงานคงพยายามจะ
ใช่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  ใช่ ใช่
ทำให้ก้อนใหญ่เนี่ยมันใกล้ๆเคียงเดิม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อืม
ด้วยความเคารพระดับสำนักงานกสทชจะเสนออะไรนะ
ต้องถาม
ยังไงเนี่ย
ต้องถามนาย
ก็ต้องมองหน้า
<chuckles>
นายต้องพยักหน้าด้วยหมายความว่าบอร์ดกสทชต้องพยักหน้าด้วยสำนักงานกสทชจึงจะชุดเรื่องตามขั้นตอนไปที่ครม.ถูกต้องไหมฮะ
เออ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะเอาตรงไปตรงมาตั้งแต่ชุดผมเนี่ย
ฮะ
สำนักงานกสทชไม่เคยเสนอเรื่องเข้าบอร์ดนะครับ
ฮะ
ถ้าจะมีการหารืออย่างเก่งสำนักงานกสทชจะหารือผู้บัญชาก็คือประธานคนเดียวเท่านั้น
ฮะ
ค่ะแล้วก็เอาเข้า
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถูกต้องครับเอาแล้วก็เสนอไปครม.เลย
อืม
เข้าครม.เลยไม่ผ่าน
โอเค
แต่ส่วนใหญ่
บอร์ดคนอื่นๆ
ถูกต้องครับแต่ส่วนใหญ่ต้องเรียนให้
โอเคอย่างมากก็คุยกับบอร์ดเท่านั้นคุยกับประธานบอร์ดโอเคโอเค
ประธานจบก็เคาะไปเลย
แต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะตั้งกสชยุคแรกเนี่ยเข้าใจว่าตอนแรกอัตราที่เสนอไปที่เป็นข่าวนี้เป็นล้านต่อเดือนนะฮะแต่ครม.ไม่ให้
โอเค
เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกสชุดผมเนี่ยเสนอไปก็
ครับ
300,000 กว่าแต่ก็ไม่ให้
ครับ
200,000 กว่าครับ
โอเค
อืม
สรุปอีกทีนะครับ มอลลี่ครับก็คือตัวโครงสร้างค่าตอบแทนบอร์ดกสทชที่ผ่านครม.เมื่อวานนั้นนะครับ ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็คือค่าเสียโอกาสซึ่งในอดีตไม่เคยจ่ายกันมาก่อน และ อยู่ๆก็มีการจ่ายกันขึ้นมามันจะมีประเด็นในเชิงระบบเชิงโครงสร้างเชิงหลักการที่กระทบไปยังองค์กรอื่นๆด้วยอันนี้เราตั้งไว้ก่อนแต่ยืนยันว่าไม่เคยจ่ายมาก่อนนะฮะไม่เคยจ่ายมาก่อนแต่เขาจ่ายกันเยอะนะอย่างประธานกสทช.เนี่ยจ่ายค่าเสียโอกาสเดือนละ
ครับ
89,000 บอร์ดกสทช.กรรมการเฉยๆของกสทช.เขาจ่ายค่าเสียโอกาสเดือนละ
71,000
71,000 โอ้โหเยอะนะ ในส่วนที่2คือเขาจ่ายค่าตอบแทนเขาใช้คำว่าค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนไอ้ระบบค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนซึ่งประกอบด้วยหลายๆรายการรวมกันเนี่ยในยุคของหมอลี่มีอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ต้องเรียนให้ทราบว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดให้จ่ายเป็นค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนคือถ้ารับก้อนนี้แล้วห้ามรับก้อนอื่นผมยกตัวอย่างยุคผมเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค
ห้ามรับค่ารักษาพยาบาลไม่มีบวก 2,500 นะครับ
โอเค
ชุดผมเนี่ยก็คือเงิน
โอเค
269,000 เนี่ยไปรักษาตัวเองแต่ตอนนี้สำนักงานพยายามเสนอเพิ่มมาเพื่อให้สวัสดิการกับบอร์ดครับ
โอเค โอเค ครับ ครับทีนี้ค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนที่เขาเสนอและผ่านครม.เมื่อวานประกอบด้วย4รายการรายการที่1ก็คือเงินเดือนอ่ะพอเข้าใจได้รายการที่2ผลประโยชน์อื่นซึ่งแปลว่าอะไรผมก็ไม่ทราบแกะออกไหมครับผลประโยชน์อื่นมันคืออะไรฮะ
ผลประโยชน์อื่น
อย่างประธานบอร์ดได้ตั้ง 67,000 แน่
กรรมการได้ 53,000
กรรมการได้ 53,000 ไอ้ผลประโยชน์อื่นมันคืออะไรทราบไหมฮะแกะออกไหมฮะ
คือตรงไปตรงมานะครับอย่างที่เรียนทราบกสชุดเดิมเนี่ยได้แค่ 269,000 ไม่มีบวกอย่างอื่น
ห้า ห้า
ค่ะ
นะครับดังนั้นตรงนี้คำว่าผลประโยชน์อื่นเนี่ยเนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าถ้ากสทช.รับเงินก้อนแล้วเนี่ยห้ามรับเงินอื่นอีก
ห้า อืม
ดังนั้นเนี่ยเข้าใจว่าสำนักงานก็เลยพยายามคำนวณมาว่าอะไรบ้างที่ควรจะบวกเข้าไปเพราะมันเบิกไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ แล้วก็มาบวก อ๋อ
ครับ
ชื่อของรายการตามร่างพระราชกฤษฎีกาเขาใช้คำว่าผลประโยชน์อื่นและวิธีคำนวณก็คือ 25% ของเงินเดือน
เป็นผลประโยชน์อื่น
ตั้งเป็นผลประโยชน์อื่นซึ่งเราก็แปลไม่ออกรายการที่3ที่เป็นส่วนหนึ่งของค่าตอบแทนเหมาจ่ายรายเดือนก็คือค่ารักษาพยาบาล
เบิกไม่ได้แล้วเขาเหมามาในนี้ละ including ให้เลย 2,500
เหมามาในนี้ละจบละเหมามาในนี้ละจบละแต่ในยุคของหมอลี่ไม่มีใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่มีฮะ
อ๋อ
รายการที่4เขาใช้ชื่อรายการว่าบำเหน็จตอบแทน บำเหน็จตอบแทนในอย่างประธานบอร์ดกสทช.บำเหน็จตอบแทนได้ 22,000 ส่วนกรรมการกสทช.ได้ 17,000 มันคืออะไรครับบำเหน็จตอบแทนเนี่ยรายการ
ก็ต้องเรียนให้ทราบเหมือนกันนะครับว่าชุดผมเนี่ยไม่มีแต่ถามว่า
ไม่มี
ไม่มี
แนวคิดเนี่ยเข้าใจว่าก็คือว่ากสทช.มาเนี่ยแล้วก็ไป
ห้า
ไม่มีบำเหน็จบำนาญเข้าใจว่าสำนักงานเลยพยายามจะเสนอว่าในเมื่อมาดำรงตำแหน่งเนี้ย
ห้า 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 ห้า
อาจจะหาบำเหน็จให้คือบำเหน็จเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าพ้นตำแหน่งเราไม่ได้นะฮะ
ห้า ห้า ห้า
ใช่ก็เลยจ่ายรวมเป็นเงินเดือนให้เลย
ดังนั้นเนี่ย สำนักงานก็เลย
ห้า
เข้าใจว่าพยายามจะรวมๆให้มาอยู่ในเฉลี่ยอยู่ในเงินค่าตอบแทนปัจจุบันที่รับไปแต่ละเดือนเลย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าสมัยคุณหมอประวิตรเนี่ยมีแค่เงินเดือนตัวเดียวไอรายการที่ 2 3 4ผลประโยชน์อื่นๆค่ารักษาพยาบาลบำเหน็จค่าตอบแทนเนี่ยไม่มีรวมถึงค่าเสียโอกาสก็ไม่มี
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
รับเงินเดือนก้อนเดียวๆเพิ่งมี
โอเค โอเค ปกติไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันต้องผ่านสำนักงบ มันต้องผ่านสำนักงานคณะกรรมการโครงสร้างค่าตอบแทนภาครัฐอะไรประมาณนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
คือเขาก็ต้องให้ความเห็นนะเพราะครม.เป็นคนเคาะแต่ต้องเรียนอย่างนี้ฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนอื่นก็คือว่า
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมันออกมาแม้จะดูสูงนะครับต้องถามก่อนว่าทำงานคุ้มเงินเดือนหรือเปล่า
ฮะ โอเค
นี่สำคัญ
เข้าใจ
อันนี้ผม
เหมือนกันนะ
เข้าใจ
ตอบตรงไปตรงมาว่ากสทช.ชุดเก่าเนี่ยไอ้ชุดใหม่เนี่ยดูกระปรี้กระเปร่ากว่าชุดเก่า
เข้าใจ ห้า
ดูอันที่หนึ่งเนี่ยดูชัดเจนจากดีลควบรวมทรูดีแทคชุด
ห้า
ค่ะ
เก่าเนี่ยนั่งเงียบๆมาหลายเดือนชุดใหม่มาเนี่ยลื้อมากมายอันที่สองเนี่ย
ห้า ห้าห้าโอเค อืม
ปกติเงินที่ในกสทช.ซึ่งเป็นเงินที่ใครๆพยายามจะมาเจาะออกไปเนี่ยคือเงิน
อืม
ค่ะ
โอเค
กองทุน
โอเค
กทปสเนี่ยมีหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะความมั่นคงหรือพลเรือนเนี่ย
โอเค
มาขอเงินไปทำโครงการที่แปลกคือถอของเงินทำโครงการฮะไม่ทำเองไปจ้างต่อ
โอเค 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 โอเค
ไปซับต่อ
ตรงเนี้ยชุดใหม่ต้องมาลื้อฮะถ้าลื้อได้เนี่ย
โอเค โอเค โอเค
ต้องบอกว่าทำงานคุ้มเงินเดือนแต่ถ้าลื้อไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นภาระเพิ่มขึ้นครับ
โอเคได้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  ได้ได้นี่เป็นหลักคิดกราบขอบพระคุณมากครับหมอลี่ครับขอบพระคุณฮะ
ชัดเจนดีค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอประวิตรนะคะที่สถาพรวงศาเป็นอดีตกรรมการกสทช.ก็เคลียร์ชัดๆเลยนะคะว่าไม่มีสมัยยุคนั้นเขารับเงินเดือนตัวเดียวอันนี้มีบวก1มีบวก2 3 4แล้วก็มีเอ็กซ์ต้าค่าเสียโอกาสให้อีกด้วย
สรุปนะคุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศาอดีตกสทช.ตั้งประเด็นให้สังคมช่วยๆกันคิด 1. จะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุ้มไหม
คุ้มไหมคุ้มกับการทำงาน
2. โครงสร้างค่าตอบแทนที่จ่ายกันแบบนี้มีค่าเสียโอกาสมีอะไรอย่างเงี้ยมาตรฐานเดียวกันกับองค์กรอื่นๆไหมองค์กรอื่นๆเขาได้แบบนี้ด้วยไหม
ขอก๊อปปี้ด้วยได้ไหมขอก๊อปปี้ด้วยได้ไหม
ประมาณนั้น เท่านั้นเองจบ
ค่ะ ช่วงหน้า
พักสักครู่ในช่วงหน้า ไฟไหม้บ่อนไก่ มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะเลย
ค่ะ
อุบัติเหตุหรือวางเพลิง
นี่ไง ช่วงหน้ามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรอย่างไรพักสักครู่ค่ะ